หลั่งไหล ขึ้นเขาคิชฌกูฏอันแสนยิ่งใหญ่เดือนสามเป็นต้นไปหลั่งไหลมาทำบุญ ท่านเปรียบแสงธรรมชี้นำมาส่องทาง โอ้ย โอ้ย ท่านเปรียบแสงธรรมชี้นำส่องทางเป็นแสงสว่างไม่มีเสื่อมสูญสวรรค์ส่งท่านมาเสริมสร้างบุญ ขาดไปคำ สวรรค์ส่งท่านมาเสริมสร้างทางบุญ ให้มาเกื้อหนุนให้มาชี้นำ ท่านเปรียบแสงธรรมชี้นำส่องทางเป็นแสงสว่าง เอาใหม่ที่เดิม ท่านเปรียบแสงธรรมมาชี้นำส่องทางเป็นแสงสว่างไม่มีเสื่อมสูญสวรรค์ส่งท่านมาเสริมสร้างทางบุญนะให้มาเกื้อหนุน ให้มาชี้นำนะหลวงพ่อท่านสร้างไม่ว่างไม่เว้นนะธรรมะชัดเจนสูงส่งเลิศล้ำอบรมสั่งสอนซึ่ง ในทางธรรมนะท่านได้ชี้นำตามพระสัมมา ได้ไหมนะ ลองฟังดูให้ได้ไหมอาจารย์ เมื่อกี้เนี่ย